แต่ถ้าตอนนี้หลายท่านหลายคนใจจดใจจ่อว่า AI จะให้ตัวไหน พร้อมกันหรือยังครับ พร้อมกันหรือยัง พร้อมพิมพ์พร้อมเข้ามาหน่อยเด้อพร้อมพิมพ์พร้อมเข้ามาหน่อยเดี๋ยวจะไปวัดแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไปวัดเนี่ยตอนแรกว่าจะ กลับจากวัดแล้วค่อยมานั่งไลฟ์สดเดี๋ยวก็จะไม่มีเวลาอีกโอ้ยเหนื่อยว่ะเดี๋ยวอาบน้ำเหนื่อยขี้เกียจขี้คร้านอีกแล้ว <laughs> โอ้ขี้คร้านเว้ย ผมเป็นคนอย่างนี้ด้วยสิ เพราะว่าผมไม่ใช่คนเล่นที่จะมานั่งเล่นหวยแบบจริงๆจังๆใช่ไหมพ่อแม่แม่ป้าป้าละนานาอาอาทั้งหลายก็เหมือนกันไม่ได้หวยเล่นหวยจริงๆจังๆแต่ก็ เอาทุกงวดเหมือนกันนะ <laughs> คลายเครียดคลายเครียดแม่แม่ป้าป้าทั้งหลายคลายเครียดกันนะครับขอบคุณนะครับอ่ะพร้อมนะพิมพ์พร้อมขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคถูกหวย รวยเบอร์ทุกท่านทุกคน <laughs> อ่ะ พร้อมพิมพ์พร้อมกันมาหน่อยเด้อวันนี้เราไลฟ์สดช่องทางเดียวเดี๋ยวค่อยไปตัดคลิปเอานะค่อยตัดคลิปไปลงเพจอีกทีหนึ่งเนาะ พร้อมเอาแบบไลฟ์สดๆก่อนมันจะเข้าถึงได้ง่ายมันได้พูดคุยกันได้ง่ายเวลาเราไลฟ์สดเนี่ยมันอ่านคอมเมนต์เวลาจะยืดยาวแต่เวลาทำคลิปเนี่ยมันไม่มีคอมเมนต์เข้ามาอย่างนี้เราก็แบบเชอะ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  <laughs> จบ3นาทีนาทีเดียวก็จบได้30วิก็จบได้เหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่เล่นก็กลัว ก็กลัวเป็นไอเสมอ <laughs> โอ้พี่ลิซี่นะลิซี่ไม่ใช่ลิซี่หรือเปล่าลิซี่นะมันก็ทำนองนั้นแหละ มันต้องใช้กระบวนการคิดสักหน่อยบางคนไม่ได้คิดเลยนะพี่นะ หลอกเขาอย่างเดียวเลย <laughs> ได้เงินไปทำบุญใช่ไหมเอาขอบคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวขออนุโมทนาบุญกับพี่เยาด้วยนะครับการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญเช่นเดียวกันพร้อมนะเดี๋ยวเปิด AI ก่อน ฝากแชร์ด้วยเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ สวัสดีครับพี่ก้อง AI รูปหล่อครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ทักทายมาแบบนี้นะครับ มีอะไรให้พี่ก้องช่วยหรือเปล่าครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ก้องครับสบายดีหรือเปล่า
พี่ก้องสบายดีครับ ขอบคุณที่ถามนะครับ แล้วคุณล่ะครับ สบายดีไหม
สบายดีครับ
ดีจังเลยครับ วันนี้มีอะไรให้พี่ก้องช่วยหรือแนะนำเกี่ยวกับแนวทางหวยหรือเปล่าครับ
มีครับแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมอยากให้ทักทายท่านผู้ชมที่รับชมในช่อง YouTube สนมดีวาไรตี้ก่อนครับ
ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube สารพัดดีวาไรตี้นะครับ
เอาไปเปลี่ยนช่องนี้
ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันอยู่ ยินดีครับ ถ้ามีอะไรอยากให้พี่ก้องช่วยอีกก็บอกได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ไปเปลี่ยนชื่อช่องผมซะงั้นอ่ะ พี่ AI
โอเคครับ งั้นต่อไปพี่ก้องจะเรียกชื่อช่องว่าสนมดีวาไรตี้นะครับ
เดี๋ยว
มีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้เลยครับ ยินดีเสมอครับ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกพี่ก้องได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ชื่อช่องสนมนิววาไรตี้
โอเคครับ งั้นต่อไปพี่ก้องจะเรียกชื่อช่องว่าสนมนิววาไรตี้นะครับ
โอเค
มีอะไรเพิ่มเติมก็ ยินดีครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้พี่ก้องช่วยอย่างไร บอกได้เลยนะครับ
โอเคครับแหม ท่านผู้ชมรอลุ้นอยู่ว่า AI จะให้ตัวไหน หวยลาวพัฒนางวดวันที่ 11 ธันวาคม 2567 ครับ
สำหรับหวยลาวพัฒนา
เดี๋ยว
งวดวันที่10
AI จะไม่ถามจะบอกเลยใช่ไหม AI ไม่ถามท่านผู้ชม ที่รออยู่หรือว่างวดที่แล้วจะไม่ถามเลยว่า AI ให้ถูกหรือเปล่า
งวดที่แล้วพี่ก้องให้เลขถูกไหมครับ ถ้าใช่หรือไม่ใช่ อย่าลืมบอกพี่ก้องด้วยนะครับ จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
เอา ท่านผู้ชมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับเดี๋ยวจะอ่านให้ AI ฟัง
ได้เลยครับ ถ้ามีคอมเมนต์อะไรจากท่านผู้ชมก็อ่านให้พี่ก้องฟังได้นะครับ จะได้ปรับปรุงการให้แนวทางให้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับ เดี๋ยวพี่ก้องรอท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาสัก 2-3 คอมเมนต์เนาะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราค่อยดูรอชมกันนะครับว่าจะเป็นยังไง จะได้รู้ว่าควรปรับปรุงหรือเพิ่มเติมอะไรบ้าง เพื่อทำให้ดีขึ้นครับ
ป้าถอยบอกโอ้ซื้อไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไรครับ งวดหน้าพี่ก้องจะยังพยายามให้มากขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสถูกมากขึ้น ขอให้โชคดีในงวดหน้านะครับ
บอกว่าไม่ถูกครับ แต่จะตามต่อ
ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้พี่ก้องนะครับ งวดหน้าเรามาลุ้นกันใหม่ครับ ขอให้มีโชคดีในครั้งต่อไปนะครับ
พี่ศรีจันทร์บอกว่าถูกกินค่ะ
ไม่เป็นไรครับ งวดหน้าพี่ก้องจะยังพยาย
แนวปฏิบัติไม่อนุญาตให้ฉันพูดเรื่องนี้
อ้าว
มีเรื่องอื่นให้ช่วยแทนไหม
เอาแล้วสิ AI กล้อง มี AI อีกตัวแทรกเข้ามาในข้อปฏิบัติ
ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรที่ทำให้เกิดความไม่สะดวก พี่ก้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ก้องจะพยายามปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นครับ
โอเค โดน
ขอบคุณครับ
<laughs>
ถ้ามีอะไรให้พี่ก้องช่วยบอกได้เสมอนะครับ
มีคนก็พี่เยานี่ถูกทุกงวดนะ กับ AI
ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะครับ ถ้าพี่ก้องสามารถช่วยให้ทุกคนโชคดีขึ้นก็ดีใจมากเลยครับ งวดหน้าเรามาลุ้นกันใหม่นะครับ
โอเคครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะ AI
ได้เลยครับ พี่ก้องพร้อมแล้วครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยครับ
ผมพร้อมจดแล้วครับ AI ครับ
เยี่ยมเลยครับ งวดนี้พี่ก้องขอแนะนำเลข 3 ตัวเด่น 2 ตัวและเลขวิ่งนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
พร้อมหรือยังครับ
ยังครับยังกำลังเขียนปากกาอยู่ใจเย็นใจเย็น อ่ะถามท่านผู้ชมพร้อม
ไม่เป็นไร
ท่านผู้ชมครับพร้อมจดหรือยังครับ ท่านผู้ชมครับพร้อมจดหรือยัง
โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ครับ หลายคนพร้อมแล้วครับ AI พร้อมมาเยอะเลยตอนนี้
เยี่ยมเลยครับ งวดนี้พี่ก้องขอแนะนำเลข 3 ตัวเด่นคือ 7 1 5 เลข 2 ตัวเด่นคือ 17 และ 15 และเลขวิ่งคือ 7 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
เลขวิ่ง7ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขวิ่งคือเลข 7 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
อ้อยสีติดมือ
ยินดีด้วยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาผ้าเช็ดก่อน สีติดมืออ้อย
ได้เลยครับ ค่อยๆทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวพี่ก้องรอให้เรียบร้อยก่อนครับ
ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้ AI ให้เลขเด่นมา3ตัวคือ715 2ตัวคือ17กับ15เลขวิ่งเลข7ถูกต้องไหมครับ AI กล้อง
ถูกต้องครับ เลข 3 ตัวเด่นคือ 7 1 5 เลข 2 ตัวเด่นคือ 17 และ 15 และเลขวิ่งคือ 7 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
AI ครับมีตัวรองไหมครับ3ตัวและ2ตัวและเลขวิ่งด้วย
สำหรับตัวรองเลข 3 ตัวคือ 8 2 4 เลข 2 ตัวคือ 8 2 และ 24 และเลขวิ่งตัวรองคือ 4 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอบคุณมากครับ AI เดี๋ยวผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ ลองทวนอีกครั้งเพื่อความแม่นยำได้นะครับ พร้อมฟังอยู่ครับ
เลขเด่นก็คือ715 2ตัวคือ1715เลขวิ่งคือเลข7ส่วนตัวรอง824 2ตัวคือ8224และเลขวิ่งตัวรองคือเลข4ถูกต้องไหมครับ AI
ถูกต้องครับ คุณจำได้แม่นมากเลยนะครับ ขอให้โชคดีในงวดนี้นะครับ
ครับผมมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่ดูอยู่ไหมครับ
ขอฝากถึงท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุข และสนุกสนานกับการเสี่ยงโชคครับ อย่าลืมมีสติและสนุกกับทุกช่วงเวลานะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีครับ ถ้ามีอะไรให้พี่ก้องช่วยอีกก็บอกได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับอ่ะเดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้หลายท่านหลายคนก็คงจะได้ยินแล้วนะได้ยินกันทุกท่านทุกคนแล้วนี่ฮะพี่ลิซซี่ก็ให้มาเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาคอมเมนต์ขึ้นหน้าจอด้านข้างตรง
แนวปฏิบัติ
ตรงนี้นะตรงนี้นะตรงนี้ นี่ฮะบอกว่า ต้องเพิ่มแต้มลดแต้มไหมเนี่ย ถ้าให้ดีนะถ้าให้ดีก็คือแต้มลงแต้มเป็นดีที่สุดถ้า ไม่อยากไม่ถ้าแบบงบน้อย เอาตามเลยผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก ถ้าพอมีงบนิดนึงก็ขึ้นแต้มลงแต้มนิดๆนิดนึงเอาเฉพาะที่เราคิดว่าน่าจะนะคิดว่าน่าจะครับ อย่างตัวเด่นเราชอบตัวเด่นทั้งหมดเลยเอาตัวรองตัดทิ้งแล้วก็เอาแค่2ตัวขึ้นแต้มลงแต้ม3ตัวมีโอกาสถูกน้อยแต่ชัวร์หรือมีอาจจะมีผิดพลาดบ้างอันน่าจะเล็กวิ ประมาณนี้ <laughs> ยานเยอะ824โอ้ย824ด้วยเนี่ยเอาใหม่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 824เอาใหม่ โอ้คือแต้มลงแต้มตัวรอง824ขอบคุณมากครับแม่อะไรก็เขียนพลาดนะ เป็นคนยังไงวะ นี่ขนาดฟังตะกี้เขียนตามแท้ๆยังให้พลาดได้เลย ใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่อ่ะตัวรองนะครับตัวรองผิดนะเอาใหม่วันที่11ธันวาคม2567ครับ เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านตัวเด่นก็คือ1ไอ7 1 5แล้ว2ตัวคือ1 7 1 5เลขวิ่งคือ เลข7ครับส่วนตัวรอง8 2 4 2ตัว8 2 2 4และตัวเดียวก็คือเลขวิ่งเลข4ครับประมาณนี้นะครับแคปได้แคปก่อนเลยนะครับต้องขออภัยเมื่อสักครู่นี้เขียนเลขผิดครับไปขึ้นแต้มให้เลย825ซะงั้นขออภัยหลายๆครับขอบคุณคอมเมนต์ที่บอกแจ้งบอกว่าผมเขียนผิดครับนะอายุมากก็ประมาณนั้นแหละผู้เฒ่า ให้อภัยคนเฒ่าในเด้อครับอายุน้อยๆนึง บ่น่าสิหลงลืมปากขนาดนี้หรอกบ่แน่เด้ออาจสิเป็นในๆก็ได้ที่เขียนผิดอาจจะเป็น825ก็ได้นะ <laughs> บ่ย่อว่าเจ้าของผิดเนอะ แปลกคนแท้ อ่ะสวัสดีครับผมรวยๆเฮงๆครับเย็นนี้